ทำเค้กอยู่หลายชั่วโมงแต่ไม่มีคนสั่งเคยรู้สึกท้อกันบ้างไหมเอ่ยพี่ปูเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนค่ะ จากประสบการณ์ 15 ปีที่พี่ปูทำเค้กขายมาเนี่ยพี่ปูตกตะกอนได้ว่าสิ่งที่ทำให้เราขายไม่ดีอ่ะไม่ใช่เพราะฝีมือแต่เป็นเพราะ mindset ที่เรามีต่อธุรกิจการทำเค้กคนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ค่ะ คิดว่าฉันอยากขายเค้กแบบนี้ แทนที่จะคิดว่าลูกค้าอยากกินเค้กแบบไหน ตอนนั้นพี่ปูเริ่มเปลี่ยนทำจากสิ่งที่ชอบเป็นทำในสิ่งที่ตลาดต้องการแทนค่ะทำให้พี่ปูมียอดขายมากขึ้น เรื่องจริงที่ไม่มีใครบอกจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ขายเค้กได้เขาไม่ได้ทำเค้กอย่างที่เขาชอบทุกวันนะคะ แต่เขาทำเค้กในแบบที่เขาขายได้ พี่ปูมีเทคนิคง่ายๆค่ะ ลองถามตัวเอง 3 ข้อนี้ทุกเช้านะคะ 1 คือวันนี้ลูกค้าของฉันเนี่ยกำลังต้องการอะไร อย่างที่ 2 คือเทรนด์อาหารตอนนี้หรือเทรนด์ขนมตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ และสุดท้ายคือ แล้วเราเนี่ยจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างไรด้วยเค้กของเรา เปลี่ยนคำถามจากทำไมไม่มีคนซื้อเค้กของฉันเป็นฉันจะช่วยให้ลูกค้าได้สิ่งที่ต้องการได้อย่างไร และนี่คือ mindset ค่ะที่พาพี่ปูน่ะทำเค้กจากชิ้นละ 30-20 บาทเนี่ยมาสู่ออเดอร์หลักหมื่นหลักแสนได้ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะ แล้วเราจะเห็นความแตกต่าง